เราดักมันขึ้นรถไหม
พี่ได้หมดอ่ะ
แล้วก็สเปรย์เหี้ยโคตรแผนโคตร หลักการ เดี๋ยวมันไม่หนุกว่าพวกมันอะเยคนห่วงคนอื่นเนี่ย
ผมไม่ได้
นี่มันโดดยิงแม่งเลยเดี๋ยวมันไม่หนุกสงสารมันนะมันยิงกับเรานะ
ปะทะ ทำเหี้ยมันนะ
มันได้แอบพี่อะ
ครบยัง
อะไรของมึงเพื่อน เอาโลกไปที่นั่นโลกวิ่งชนกำแพงเอา กำแพงเฉยหนีเข้าบ้านแล้ว
เห็นหน้าพี่ป่ะตัวนึง
ไอ้เหี้ยปลาไม่เข้าเลยแบบ
เฮ้ย
หลังกำแพง
ครบไหมหน่อยพี่ครบไหมหน่อย
ปืนส้มเลย ผมปั๊มยาแป๊บนึงนะ สวยเพื่อน มีอีกนะในบ้านเนี่ยระวัง
น่าจะมีอีกอะ
เหี้ยตกมา เอ้าไอ้นี่มึงทำอะไร ทำอะไรมึงอะ
อยู่ไหนเอิร์ธ
ในบ้านพี่ในแม็กไอ้เนี่ย
แตกเอ้ยในแม็ก คนลกอะในแม็ก
คนกันเลยในบ้านพี่แม็ก